ก็ไม่หนีนะครับ ก็คือตอบตลอดนะครับ ตอบข้อความตลอด แต่ว่าปัญหาอยู่ที่บริษัทขนส่งนะครับ ถ้าจะสั่งก็ต้องเน้นหน่อยนะครับผม เน้นว่าให้ส่งบริษัทนั้นบริษัทนี้ที่เรา เจอบ่อยๆแถวบ้านเรานะครับ แถวบ้านเราที่มันมีมาส่งบ่อยๆนะครับ ถ้าบริษัทไหนแถวบ้านเราไม่มีมันจะมาช้ามากนะครับผม
อย่าลืม
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดงจําปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะยกมือด้วย ดูกล้องหน่อย
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ กล่องเราสั่งโจซี่นะครับ บาฮีแดงฟัดไก่ไม่ใช่ฝรั่งเศส <laughs> บาฮีแดงคูเวต นี่ครับบาฮีแดงคูเวตนะครับ
มาแล้วนะคะ
10 แถม 2นะครับ10 แถม 2โอ้ นี่ครับแตกใบกิ่งแล้วครับ แตกใบกิ่งแล้ว สั่งมาจากที่ไหนนะคุณนุ่นนะ
ที่อุดรค่ะ
สวนตายาย
สวนตายายค่ะ
นะครับเป็นโจซี่เนาะ
โจซี่
ก็บอกเป็นบาฮีแดงคูเวต เพาะเม็ดนะครับ นี่นะครับ
ต้นค่ะ12 ต้น
12 ต้นเนาะ
10 เพราะว่าซื้อ10แถม2
10 แถม 2นี่นะครับเขาบอกพร้อมปลูกเลย
แพ็คมากล่องละ6 ต้น
กล่องละ6ต้นนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง นะครับเพราะว่
เขาสั่งมาใหม่ไง
าสั่ง มานี้อาทิตย์หนึ่งพอดีครับเกือบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนาะวันนี้วันอะไรวันพุธไหม
ค่ะ วันนี้วันพุธใช่อาทิตย์หนึ่งพอดี
อ๋อสั่งวันพุธที่แล้วนะครับได้วันพุธนี้นะครับ
แต่วันนี้ก็บอกว่าเขาส่งใหม่นะเพราะว่าเขาคืนละ
เขาบอกเขาส่งใหม่ แต่ไม่รู้
พ่อจ๋าหนูอยากเอาทิกเกอร์ไปติดปากอ่ะ
ส่งใหม่วันเดียวถึง
ส่งเมื่อวาน
<laughs> ส่งเมื่อวานวันนี้ถึง
เอามือออก
นะครับ
คนละบริษัทเพราะว่า
แต่ว่า สั่ง อีกรอบนึงนะครับรอบแรกนะครับก็คือมาไม่ถึงนะครับ
เอามือออกค่ะ
แต่นี้ส่งใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่า ใหม่จริงหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเขาว่าส่งใหม่เนาะ
เขาว่าส่งใหม่เมื่อวาน
ว่าส่งใหม่ก็ตามนั้นแหละครับ
ส่งใหม่เมื่อวาน
อันนี้ขุดมานะครับนี่ขุดมาเป็นบาฮีนะครับ บาฮีขุดมานะครับคือเขาชำไว้นานแล้วแหละแต่เขาขายไม่ได้นะครับ อันนี้ต้นละ150 บาทขุดเอง นะครับขุดเอง
ใกล้ค่ะ
หนูอยากเอาทิกเกอร์ไป ปิดปากอะค่ะ
จะกินได้ไหมล่ะ
นี่นะครับ สายลุ้นนะครับสายลุ้น ก็ต้องเอาพอเม็ดอย่างนี้ครับผม แต่ว่าถ้ามีที่น้อยไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่
ใช่ค่ะ
อันนี้ เรา พอมีที่ เยอะอยู่เนาะ มีที่เยอะอยู่ก็เอา อันนี้มาเสริมด้วยมาลุ้นด้วยนะครับเพราะว่า ในเยื่อเราก็ มีอยู่30ต้นเนาะ
ใช่ค่ะ 31
ในเยื่อมี 31ต้นนะ อันนี้ก็เอาพอเม็ดมาลุ้นดู นะครับอันนี้เป็นโจซี่นะครับ บาฮีแดงคูเวตนะครับเพราะว่าเขาบอก ส่งแฟลชนะครับผมบอกให้เขาส่งแฟลชหรือเคอรี่ก็ได้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวส่งแฟลชมาให้ใหม่นะครับ แต่ว่า เขาโทรมาบอกว่าอันนี้เป็นชุดใหม่แต่มันไม่ใช่แฟลชนะครับผม นี่นะครับเป็น SCG Express นะครับ ไม่ใช่แฟลชนะครับ อันที่ส่งมาก่อนเป็น TPL เขียนว่าเป็น TPL อาทิตย์หนึ่งยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ส่งมาใหม่ ก็ไม่ใช่ความผิดของส่วนหรอกครับแต่ว่าถ้าเราจะให้ถึงไวนะครับก็ เน้น ชื่อบริษัทขนส่งนิดนึงนะครับผม ว่าบริษัทขนส่ง ที่มันจำนวน รถที่เยอะนะครับหรือว่าพนักงานที่เยอะนะครับ ก็จะถึงมือของเราที่ไวนะครับ ต้นสวยนะครับก็สั่งได้นะครับส่วนนี้ ถ้ามันมีปัญหาเขาก็ไม่หนีนะครับก็คือตอบ ตลอดนะครับตอบข้อความตลอดแต่ว่าปัญหาอยู่ที่บริษัทขนส่งนะครับ ถ้าจะสั่งก็ต้องเน้นหน่อยนะครับผม นี่ครับบอกว่าเป็นชุดใหม่นะครับชุดใหม่ส่งวันเดียวถึงนะครับแต่ว่า2วันผ่านไปเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วครับ ให้น้ำตลอดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง นี่ครับ สอง นี่ต้นที่สอง นี่ก็ใบก็แห้ง ไปหลายต้นครับ